พันราคาแพงไหมพี่
ไม่แพงหรอก
ประมาณเท่าไหร่พี่
ถูกๆเออเดี๋ยวบอกเดี๋ยวให้ให้ดูรถก่อนนี่
ใช่เหรอ โอ้โห
แซด เอ็กซ์ สิบตัวนี้เป็นปีสิบหกนะคันนี้ โคตรหล่อ
ของแต่งโคตรเยอะเลย
สีเขียว อ่า ติดคู่ Brembo sub tank
โอ้โห
Showa นี่นะโคตรหล่อ
โคตรดี
คาร์บอน เกือบทั้งคัน
โอ้โหคาร์บอนแท้
เออ ใช่นี่เกียร์โยง
โอ้โหเกียร์ยงแท้คอท่อไทเทเนียมแท้
เออ ก็อาคา
คาร์บอนแท้ไปคาร์บอนแท้โอ้โห
เออ โคตรหล่อ ยางก็เต็มเต็มเลย
เท่จัดอย่างเต็มๆของ Pirelli
ใช่ตัวนี้ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งนะ
โอ้โห รุ่นอะไรพี่เนี่ย
อันนี้ เอส พัน
เอสพัน
อันนี้ปีอยู่ประมาณสิบแปดนะอยู่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนี้อ่า
ประมาณนั้นประมาณนั้นโอ้โหโคตรหล่อ
โคตรหล่อ สีไต
สีไตคัลเลอร์
สีหายากแล้วกันตัวนี้
โอ้โห
คาร์บอน บางคนหน้า
คาร์บอนแท้
แล้วก็นี่โอ้โหเกือบทั้งคันนะ
โอ
ดูดิ้
คาร์บอนแท้
ใช่เกือบทั้งคัน
โคตรหล่อ
และน็อต
ทอทอทอเออาร์ออสตินไทเทเนียมแท้
ท่ออาตินเออาร์ คอไททีเออ แล้วดูน็อตดิ
โอ้ยปั๊มบน
Brembo
โอ้โห Brembo แท้ไทเทเนียมแท้นอร์ดิก
ใช่ น็อต เออไทเท
โอ้โหโคตรหล่อ
หล่อจริง อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงกันป่ะตัวนี้กันนะ
โอ้ฟังเสียงได้ป่ะ เอสพันเลยพี่
อ่ะเอสพัน นี่
โคตรโหดเลยโคตรโหดเลยพี่
โคตรโหดต้องใส่เกียร์เบิลนะไม่งั้นไม่ได้
อ๋อต้องใส่เกียร์เบิลนะไม่ไม่เบิลไม่ออกใช่ป่ะพี่
ใช่ต้อง ใช่ อืมนี่นะ
โคตรโหดโคตรโหด
โคตรลั่น
โอ้ยเสียงโคตรโหดเลยพี่
ลั่นจริงตัวนี้ ตัวอ่ะตัวนี้ราคาก่อนเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน
เออ
ออกข้างเกือบล้านเลยนะ
ใช่
โอ้โห
ราคาเหลือแค่นี้หายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
ใช่ป่ะแล้วหาโคตรยากนะตัวนี้นะสภาพสวยๆแบบนี้
ใช่ ใช่สภาพดีแบบนี้หายากตัว้นี้ต่อ
โอ
แซด เอ็กซ์ สิบ พอๆเลยนะตัวนี้สุดจัดอ่าดู
โคตรโหดโคตรโหด
เออ
โอ้บีเป็นมา
โคตรติดมือนะตัวนี้
สีโคตรสวยเลย
ติดมือจัด โคตรแรงเลยนะเอาจริงตัวเนี้ย
สองเก้าเก้าสามไม่บวกมีแน่นอน
ใช่ แล้วราคาแม่งไม่ไม่แพงด้วยแล้วกันตัวนี้ ตัวนี้ราคาสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ใช่เหรอพี่
เออไม่ถึงสามแสน
ออกข้างตัวนี้ก็เจ็ดแปดแสนเลยนะ
ใช่ ใช่
โอ้โห
ราคาสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะ บริการแล้วเราก็ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนฟรีภาษีพรบจะส่งรถฟรีทั่วประเทศนะ ส่วนใครที่สนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยนะซื้อสดรถได้ทั้งคู่นะประมาณนี้แล้วก็ ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยไม่ว่าเป็นรถรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทักเข้ามาได้เลยไม่ซื้อไม่ว่ากันแล้วเจอกันใหม่ครับ